สวัสดีครับ ผม Chanan Mekmok นะครับ นักศึกษาโครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษกรุ่นที่ 21 นะครับ จากวิทยาลัยศาสตร์วิทยาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ มีศาสตราจารย์ดรเสมอชัยพูลสุวรรณเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ paper ในเรื่องของธรรมาสน์เมืองเพชรนะครับ ประวัติศาสตร์วัตถุในบริบทวัฒนธรรมกระฎุมพีเมืองเพชรนะครับ งานชิ้นนี้เกิดขึ้นนะครับ จากการเก็บข้อมูลภาคสนามนะครับ ผมเก็บข้อมูลเกี่ยวกับงานช่างในเมืองเพชรบุรีในช่วงที่ผมเรียกว่างานช่างยุคกระฎุมพีอุปถัมภ์นะครับ เกิดขึ้นในราวปี 2420 ถึง 2500 นะครับ มีงานช่างเกิดขึ้นหลากหลายแขนงทั้งงานปูนปั้นครับ งานเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง และงานแกะสลักไม้นะครับ ซึ่งผมเลือกธรรมาสน์ครับ ซึ่งเป็นงานแขนงหนึ่งของงานไม้เนี่ยมาใช้ในการศึกษานะครับ ก็พบว่ากลุ่มช่างต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในเมืองเพชรบุรีในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นผู้รังสรรค์นะครับ งานช่างในเมืองเพชรบุรีเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งกลุ่มช่างเหล่านั้นเนี่ย นะครับจะเกิดขึ้นตามวัดต่างๆในเมืองเพชรบุรีนะครับ วัดใหญ่ๆในเมืองเพชรนะครับ เป็นต้นว่าวัดยางนะครับ วัดพระทรงนะครับ วัดพระพาชัย วัดเกาะ วัดใหญ่สุวรรณารามนะครับ ซึ่งช่างเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการเรียนรู้นะครับ ในวัดนะครับทำให้เป็นช่วงเวลาที่มีความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดในเมืองเพชรบุรีนะครับในวงการศิลปะนะครับ ผมได้รับแรงบันดาลใจนะครับจากงานศึกษาของอาจารย์ชาตรีประกิจนนทการนะครับ ที่ศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับผ่านวัตถุนะครับ ประเด็นศึกษาสำคัญของผมก็คือ1นะครับผมศึกษาข้อมูลหลักของธรรมาสน์แต่ละหลังนะครับ โดยเน้นที่กลุ่มช่างวัดเกาะนะครับ ก็จะศึกษาในข้อมูลแต่ละหลังนะฮะข้อ2คือว่าผมมองธรรมาสน์เนี่ยในฐานะวัตถุทางวัฒนธรรม ที่จะแสดงให้เห็นแง่มุมของวัฒนธรรมท้องถิ่นทั้งเรื่องของวัฒนธรรมของช่างนะครับวัฒนธรรมของกระฎุมพีที่ประทับงานช่างนะครับรวมถึงบริบทที่แวดล้อมการสร้างสรรค์ธรรมาสน์หลังนั้นด้วยนะครับ อันนี้นะครับคือธรรมาสน์ที่วัดชีประเสริฐปี 2473 ครับซึ่งเห็นว่าธรรมาสน์นะครับ เป็นที่นั่งอาสนะสำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับ ขึ้นไปแสดงพระธรรมเทศนานะครับ ข้างบนด้านนี้นะครับ เป็นงานไม้ที่ยกขึ้นจากพื้นเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการประดับ นะครับ ตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจงนะครับ โดยมองว่าธรรมาสน์เป็นของสูงนะครับ เป็นของทางศาสนานะครับ เป็นตัวแทนนะครับ สัญลักษณ์แสดงถึงการเทศนาพระธรรมของพระพุทธเจ้านะครับ ที่โปรดพระมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ การมองธรรมาสน์นะครับ ในฐานะวุฒิทางวัฒนธรรมเนี่ยผมได้รับ ผมใช้แนวคิดของจูลส์เดวิดพราวน์นะครับนักประวัติศาสตร์ชาวอเมริกันนะครับ ที่มองว่า วัตถุทางวัฒนธรรมเนี่ยมีความหมายทางสังคมครับธรรมะเช่นเดียวกันครับมีความหมายทางสังคม และมีคุณค่าแตกต่างกันไปในแต่ละยุคนะครับ และธรรมะนี่เองนะครับ จะเป็นตัวสะท้อนแง่มุมต่างๆ ที่สนใจนะครับ ในมิตินะฮะที่เรามิติทางประวัติศาสตร์ที่งานเอกสารในการสัมภาษณ์ผู้คนยังไม่สามารถเข้าถึงได้แล้วนะครับ และธรรมะเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งของวัตถุทางวัฒนธรรมในแง่ของศิลปะที่ผสมผสานไปด้วยเรื่องของงานช่างนะครับ ความเชื่อทางศาสนาและรสนิยมของผู้คนที่มีต่อการสร้างธรรมาสน์นะครับ การตีความบริบทที่แวดล้อมธรรมาสน์เหล่านั้นเนี่ยก็จะทำให้เห็นนะครับบริบทต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับทั้งในเรื่องของช่างนะครับและในเรื่องของกลุ่มกระฎุมพีที่นะครับ อุปถัมภ์งานช่างเหล่านั้นนะครับซึ่งช่างและเจ้าภาพเนี่ยร่วมกันครับในการกำหนดรสนิยมทางศิลปะนะครับ และธรรมาสน์เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับที่ใช้ศึกษา อดีตในแง่มุมต่างๆนะครับโดยงานของผมก็ศึกษาประวัติศาสตร์สังคมของเมืองเพชรบุรีครับ ในงานช่างยุคกระฎุมพีอุปถัมภ์นะครับปี 2420 2500 เนี่ยนะครับก็พบว่าธรรมาสน์เนี่ยนิยมสร้างขึ้นเป็นอย่างมากในช่วงปี 2460 นะครับถึงปี 2509 นะครับจำแนกกลุ่มต่างๆเนี่ยจากการศึกษาธรรมาสน์แต่ละนะครับจะมีลักษณะร่วมกันนะครับของกลุ่มช่างนะครับเป็นว่ากลุ่มช่างวัดพระทรงกลุ่มช่างวัดเกาะกลุ่มช่างวัดยางกลุ่มช่างวัดพัฒภาชัยและกลุ่มช่างอื่นๆที่ไม่สามารถจัดจำแนกได้นะครับและพบว่ามีมากกว่า 70 หลังนะครับรอบตัวเมืองเพชรครับ ผมนำธรรมาสน์นะครับ ของวัดเกาะทั้งสิ้นนะครับ4หลังนะครับจริงๆแล้วมีมากกว่านั้นนะครับนี่เป็นตารางที่ผมเก็บข้อมูลไว้นะครับผมใช้4หลังเนื่องจากว่า4หลังเนี่ยนะครับ มีการบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดนะครับและสามารถเข้าถึงข้อมูลได้นะครับอย่างลึกซึ้งนะครับก็จะพบว่าธรรมะของทางวัดเกาะเนี่ยมีราคาสูงนะครับ อาจจะสูงมากที่สุด ในกลุ่มช่างอื่นๆเลยนะฮะมากกว่าช่างอื่นฮะในราคา30ช่างของมัน400 บาทนะครับก็จะพบว่า ในแต่ละหลังเนี่ยก็จะบันทึกไว้อย่างละเอียดนะฮะว่าใครเป็นผู้สร้างนะครับ สร้างในปีอะไรนะครับซึ่งเป็นลักษณะโดดเด่นที่สุดของช่างวัดเกาะนะครับเพราะว่าบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ได้อย่างรอบด้านนะครับ ข้อค้นพบก็คือว่ากลุ่มช่างที่สร้างของวัดเกาะเนี่ยนะครับผมพบว่ามีด้วยกัน5คนนั่นคือพระครูญาณวใจหลวงพ่อยิบสุวรรณโนเจ้าอาวาสและเป็นครูช่างใหญ่ของวัดเกาะช่วงเวลานั้นนะครับนายกริ่งอยู่โป่งนายเล้งเชยสุวรรณนายมณิชูไพฑูรย์และนายเทศลอยพโยมนะครับการที่2คือวัดที่ตั้งของธรรมาสน์นะครับจำนวน 6-7 วัดนะครับและกลุ่มผู้ถวายสร้างธรรมาสน์นะครับในแต่ละหลังครับภาพซ้ายมือพระครูญาณวิจัยนะครับเจ้าวาดวัดเกาะนะครับอันที่2คือนายเล้งเชยสุวรรณนะครับช่างผู้รับเหมาสร้างธรรมาสน์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเมืองเพชรบุรีนะฮะ ธรรมาสน์เนี่ยจะตั้งอยู่บนศาลาการประเรียนของแต่ละวัดอันนี้คือศาลาการประเรียนวัดเกาะนะครับนี่คือการใช้ธรรมาสน์ในปัจจุบันนะครับซึ่งบางหลังเนี่ยนะฮะในหลายๆวัดก็เลิกใช้ธรรมาสน์ไปแล้วนะครับแต่ของวัดเกาะยังใช้อยู่เราจะพบว่าที่วัดเกาะนี่ให้ความสำคัญกับธรรมาสน์มากนะครับเนื่องจากว่าภายในศาลาการประเรียนเนี่ยประดับอย่างสวยงามครับ ลายล้อมไปด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ลายประดับเพดานเสาแล้วก็นะครับดาวเพดานต่างๆนะครับคือให้ความสำคัญกับธรรมาสน์หลังนี้มากนะฮะ อันนี้คือนายคลองวาดเพ็งชัยนะครับอยู่ที่บ้านวาดเพ็งชัยเป็นผู้อุปถัมภ์สร้างธรรมาสน์ของวัดเกาะในปี 2465 นะครับ ร่วมกับภรรยาของท่านและก็พระอธิการเหลื่อมเจ้าวาดในเวลานั้นนะครับ ภาพซ้ายมือคือนายแย้มบูรณพานิชนะครับผู้อุปถัมภ์สร้างธรรมาสน์วัดชีประเสริฐนะครับ 2473 ครับภาพขวามือเป็นหลานเขยของท่านครับนายหลงแสงสว่างครับสร้างธรรมาสน์ไว้ที่วัดโพพระในนะครับปี 2500 ร่วมกับพี่สาวของท่านคือแม่ลาบนะครับอันนี้คือกระจังปฏิญาณนะครับซึ่งมีลักษณะโดดเด่นนะครับ ของกลุ่มช่างวัดเกาะครับเป็นสัก3มิติครับ อันนี้คือร่องถุนธรรมาสที่วัดลาดโพปี 2471 ครับเป็นลายรามเกียรติ์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับของกลุ่มช่างเพชรบุรีนะครับในการสร้างธรรมาสเนื่องจากว่าเขาจะให้ความสำคัญกับร่องถุนธรรมาสเป็นพิเศษนะครับเป็นที่จัดแสดงนะครับ ศิลปะนะครับและการโชว์ฝีมือของ ผู้สร้างครับนี่คือผลงานของนายเล้งเชยสวรรค์นะครับทำเป็นลายประดับรามเกียรติ์ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เกิดร่วมสมัยกับการเขียนภาพรามเกียรติ์ที่ระเบียงพจน์วัดพระแก้วครับ อันนี้คือลายร่องถุนนะครับฝั่งที่หันหน้าเข้าหาผู้ฟังธรรมนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าใครที่ไปนั่งฟังธรรมก็จะเห็นนะครับประวัติการสร้างของธรรมาสน์เหล่านี้เขาว่าสร้างปีอะไรใครเป็นผู้สร้างราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งความสำคัญของ ร่องถุนแผ่นนี้คือว่าทำให้เห็นว่าใครเป็นผู้สร้างครับก็แสดงฐานะหน้าตานะครับทางสังคมของผู้สร้างนั้นได้ด้วยครับ อันนี้เป็นลายร่องถุนนะครับแห่งเดียวในเมืองเพชรบุรีนะครับที่มีการประดับภาพของผู้ถวายธรรมาสน์ก็คือ นายป้านทองทวีนะครับสร้างธรรมาสน์ที่วัดถ้ำแก้วปี 2478 ท่านสร้างธรรมาสน์หลังนี้นะครับเอาไว้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลศพภรรยาของท่านไว้ที่วัดเกาะก่อนจะถวายวัดถ้ำแก้วครับผมก็จะศึกษาว่า ผู้สร้างคนนี้นะฮะคือใครนะครับมีความสัมพันธ์อย่างไรกลุ่มช่างและวัดนะฮะพบว่านายป้านนะครับท่านเป็นมีศักดิ์เป็นน้าของหลวงพ่อยิดวัดเกาะนะครับท่านเป็นโยมอุปถากของหลวงพ่อยิดตั้งแต่ หลวงพ่อยิดยังเป็นเณรนะฮะ ก็จะพบความสัมพันธ์ลักษณะนี้นะครับและความสัมพันธ์เหล่านี้เนี่ย ก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับในกลุ่มช่างต่างๆก็คือวัดนะครับผู้สร้างธรรมาสน์แล้วก็ผู้อุปถัมภ์เนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันนะครับ ในเครือข่ายทางสังคมที่รองรับอยู่นะครับเช่นที่วัดลาดโพเนี่ยนะครับ เจ้าอธิการนะครับหลวงพ่อรวมเนี่ยท่านเป็นศิษย์วัดเกาะท่านก็จะเอากลุ่มช่างวัดเกาะไปสร้างธรรมาสน์ไว้ที่วัดลาดโพนั้นนะครับหรือ กลุ่ม หรือ ผู้สร้างธรรมาสน์เนี่ยนะครับมี ที่นาอยู่บริเวณวัดเหล่านั้นเนี่ยก็จะเอาธรรมาสน์เนี่ยไปตั้งไว้ที่วัดนั้นด้วยนะครับก็คือเป็นความสัมพันธ์ทางสังคมรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วผมก็พบว่ากลุ่มกระฎุมพีเหล่านี้เนี่ยครับ เป็นกลุ่มคหบดีที่มีความร่ำรวยจากช่วงเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงในเมืองเพชรบุรีนะครับที่สัมพันธ์กับ เศรษฐกิจของสยามนะครับหลังการทำสนธิสัญญาเปาลิงในปี 2398 นะครับที่มีการ ขยายพื้นที่นานะครับเพื่อจะส่งออกข้าวนะครับไปทั่วโลกนะครับ ทำให้การค้าข้าวและน้ำตาลนั้นมีความสำคัญให้กลุ่มกระฎุมพีเหล่านี้สามารถสร้างฐานะของตัวเองขึ้นได้นะครับและ อีกประการหนึ่งก็คือการคลี่คลายของระบบการเกณฑ์แรงงานในปี 2448 ทำให้นะครับ มีการเกิดแรงงานอิสระขึ้นโดยทั่วไปนะครับทำให้กลุ่มเหล่านี้นะครับสามารถสร้างฐานะตัวเองได้นะครับและแสดงตัวตนผ่านการอุปถัมภ์งานช่างนะครับได้อย่างสำคัญนะครับขอบคุณครับ